บอกว่าไมค์มีสี่ตัวนะคะมาหกคนก็บอกอย่าแย่งกัน อ่าก่อนอื่นเนาะก็เจริญธรรมสำนึกดีพี่น้องทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับพวกเราอีกแล้วเนาะต้องบอกว่าเราก็มาหาเรื่อง talk กันนะคะว่าเราจะ talk เรื่องอะไรดีก่อนเราจะ talk นี่เราร้องเพลงให้พี่น้องฟังก่อนไหมอยากฟังเพลงกันไหมคะเนี่ย อ้าวมีใครอยากฟังเพลงฟังเสียงหน่อยขอเสียงหน่อยโอ้โหเราเหมือนเรานักร้องดังเลยเปล่าเราร้องไม่ค่อยได้หรอกเราลอง lip sync ให้ฟังนะ
พี่พี่น้องอยากฟังเพลงอะไรกันคะ
บูรณภาพโอ้
บูรณภาพ ใจตรงกัน
เนี่ยอ้าว
โอเคงั้นเอาเพลงนี้ไหม
อาเปิดให้ได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้เอามาจ่อ
พี่น้องข้างล่างต้องช่วยกันร้องด้วยนะคะตกลงไหมคะ
ดีไหม นะคะอันนี้เราเป็นแบบสดๆเนาะใช้โทรศัพท์จ่อแบบสดๆ ทุกอย่างคือการรายงานความจริงนะคะอ้าวพร้อมไหมคะ ไม่ได้อ่ะ
ไม่ได้ก็ไม่ต้องร้อง
เอาไม่ได้ก็แปลว่าไม่ได้ร้องแล้วล่ะ ไป นักเราก็เรียกว่านักเต้นออกมายืนข้างหน้าแล้วเดี๋ยวดู
ผู้ชมรู้สึกผิดหวังเล็กน้อยค่ะ
นี่แหละเป็นความได้ฝึกฝนความไม่ได้ดั่งใจ
ค่ะ
อ๋อ อ๋อร้องสดก็ได้เหรอเอาใครอยากจะเป็นต้นเสียงเนี่ย ช่วยกันร้องไหม
ภัยพิฆาต
ชาตินี้ มีวิบาก
สุดยากตรากตรำซ้ำเติมย้ำตาม ก็พยายามสุดความอุตสาหเสริมภัยร้ายปานใด ไม่ท้อคงเดิมยิ่งเติมเพิ่มแรงแห่งเพียร สุดลึกพระคุณ สุดกล้าวสุดเสียนแม้เจียนใจขาดชาตินี้มิอาจขยาดใด เพื่อฟ้า เพื่อดิน ถิ่นรักชาติไทย เชิดชูบูรณภาพจนตราบอสงไขย ไทยคือไทย เธ ดไทยสุดใจ
ใจ
สิ้นใจ
สิ้นใจ
เพื่อไทย
เพื่อไทย
นิรันดร์กาล ไท
ไทย
ยคือไทย เธอไทย
สุด
สุดใจ
ใจ
สิ้นใจ
ใจ
เพื่อไทย
เพื่อไทย
นิรันดร์กาล
นิรันดร์กา ล
ต้องทนเสียงเอาหน่อยแล้วกันนะคะ แต่ร้องด้วยความจริงใจ ค่ะ เอาอีกเหรอ โอ้โหเดี๋ยวไว้ไปฝึกก่อนนะเนี่ย
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
พอเอาอย่างละนิดแล้วกันเนาะ
ให้ขัดใจบ้าง อืม
อ่า ก็เรียกว่าหอมหอมปากหอมคอนะคะ
แต่ว่าเขาเขากำลังให้กำลังใจพวกเราแม้แต่จะร้อง
อ่า ค่ะขอบคุณนะคะ
ไม่ได้ถูกคีย์ถูก <laughs> ก็ยังให้กำลังใจนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณนะคะ วันนี้นะคะก็เป็นอีกหนึ่งวันที่พวกเราได้มารวมพลังกับพี่น้องนะคะ แล้วก็หัวข้อในการที่พูดคุยของเราวันนี้เนี่ย เราจะมีหัวข้อเรื่องของว่านี้เราพูดค้างไว้ในเรื่องของ เศรษฐกิจที่มีน้ำใจเป็นอย่างไรใช่ไหมคะ บางคนก็อาจจะอยากว่าเอ๊ะแล้ววิธีการแก้ปัญหาเศรษฐกิจนะคะ แก้ปัญหาของสังคมเนี่ยเราใช้น้ำใจกันอย่างไรนะคะอันนี้พี่น้องท่านใดอยากจะเป็นคนเริ่มคนแรกคะเชิญเลยค่ะ
ยุ้ย
ค่ะ <laughs> น้ำใจนะคะเศรษฐกิจน้ำใจนะคะเราจะได้ยินคำนี้บ่อยๆมากๆเลยนะคะเวลาใครให้อะไรเรานะคะจริงๆแล้วอ่ะเราอย่าไปมองแค่ของชิ้นนั้นมูลค่าของสิ่งนั้นบางทีเนี่ยเขา ให้เงินมาห้าบาท สิบบาทนะคะเขามีแค่นี้แต่เขาอยากจะให้มากเลยนะคะอยากให้ความช่วยเหลือมากเลยนะคะอันนี้ก็คือน้ำใจนะไม่ใช่ห้าบาทสิบบาทเราจะวัดคุณค่าของสิ่งใดๆมันคือคุณค่าของสิ่งนั้นเนาะไม่ใช่มูลค่าของสิ่งนั้นนะคะถ้าจะบอกว่าน้ำใจก็เราจะได้ยินบ่อยๆว่าน้ำใจที่ดีงาม ใช่ไหมเราจะทำอะไรเมื่อเช้าก็ได้ลองฝึกฝนดูนะคะถ้าจะบอกว่าเศรษฐกิจน้ำใจเราทำอะไรอ่ะทำด้วยน้ำใจเราใจเป็นประธานของสิ่งทั้งปวงนะคะทุกอย่างเริ่มต้นที่ใจสำเร็จที่ใจใช่ไหมคะถ้าเราทำอะไรด้วยความจริงใจเนี่ยมันมีน้ำใจที่มีค่ามากเลยนะคะสิ่งเหล่านี้ฉะนั้นใครจะทำอะไรเนี่ยให้เรามองเข้าไปลึกๆถึง เอ่อความตั้งใจของเขานะคะน้ำใจของเขาเนาะฉะนั้นเศรษฐกิจน้ำใจถึงเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่แม้เราอาจจะดูมูลค่าแค่เพียงเล็กน้อยแต่น้ำใจนี่ยิ่งใหญ่คุณค่าเขายิ่งใหญ่เลยนะและยิ่งเขาให้ใจอย่างสุดเลยนะคะเนี่ยมันถึงบอกว่ามันเป็น เอ่อน้ำใจเนี่ยจะไม่สามารถประมาณค่าได้ประมาณค่าไม่ได้เลยนะคะก็เลยรู้สึกว่าพอเราคิดว่าเราจะทำอะไรเนี่ยให้เราให้ด้วยใจเลยนะคะไม่ได้ต้องการแม้แต่คำ
ค่ะ
ขอบคุณและรอยยิ้มเหมือนเมื่อกี้นี้เราร้องเพลงไปเราก็ร้องเพลงกันด้วยใจถึงเราจะเปิดไม่ได้แต่เรารู้สึกว่าน้ำใจสิ่งที่เราให้ด้วยใจเนี่ยมันออกมาเพราะเองใช่ไหมคะพี่น้องพี่น้องเห็นด้วยไหมคะ อ่าค่ะประมาณนี้ก่อนค่ะ
ค่ะก็น้ำใจในคนที่หนึ่งนะคะเหมือนพี่น้องที่มาที่นี่นะคะพี่น้องก็มาด้วยหัวจิตหัวใจของคนมีน้ำใจถูกไหมคะเพราะว่าเรารู้คุณค่าเรารู้ประโยชน์ไม่ต้องมีใครมาจัดจ้างให้เรามานะคะเพียงแต่เรารู้ว่าเรามาที่นี่หนึ่งเราได้อะไรเรามาช่วยประเทศชาติอย่างไรนี่แหละค่ะนี่คือเศรษฐกิจที่มีน้ำใจที่พี่น้องออกมาช่วยกันนะคะถ้าเกิดว่าแต่ละคนต่างคนต่างคิดต่างคนต่างคิดว่าเอาแต่เรื่องของตัวเองแล้วไม่ได้สนใจผู้อื่นใช่ไหมคะถ้าเกิดเราคิดแบบนั้นเนี่ยสิ่งที่จะเกิดขึ้นคืออะไรคะสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ ไม่มีใครสนใจใครนะคะแล้วก็เกิดความวุ่นวายแล้วก็จะบอกว่ามันไม่ใช่เรื่องของฉันแต่จริงๆแล้วเนี่ยเห็นไหมคะพี่น้องที่อยู่ที่นี่ทั้งหมดนะคะเป็นพี่น้องที่มีน้ำใจแล้วออกมาช่วยกันนะคะโดยที่ไม่มีใครเรียกร้องให้ออกมาด้วยซ้ำแต่เรารู้คุณค่าของการที่เราได้ต้องออกมาเนี่ยเพราะเรารู้ว่าสิ่งนี้จะมีผลมีคุณค่าอะไรบ้างในอนาคตข้างหน้าเราก็เลยออกมาช่วยกันตอนนี้เราไปฟังพี่ท่านที่สองบ้างนะคะว่าในความคิดเห็นของคำว่าน้ำใจของพี่เขาคิดยังไงเชิญค่ะพี่กล้วยค่ะ
ค่ะ น้ำใจนี่ เอ่อส่วนใหญ่แล้วคือคนคนปกติที่ ที่ยังไม่ค่อยรู้จักน้ำใจเนี่ยเราจะเป็นคนที่ เอาก่อนนะเป็นคนที่เอาเข้าตัวเองให้มากๆคือหมายถึงว่าเราไปทำการค้าหรือทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราจะต้องคิดถึงกำไรเป็นที่ตั้งเนาะ
ค่ะ
แต่ว่าเศรษฐกิจน้ำใจเนี่ยไม่ได้คิดถึง เงินเป็นที่ตั้งนะแต่คิดว่าเอ๊ะจะช่วยพี่น้องประชาชนยังไงให้เขาอยู่ดีกินดีอันนี้ค่ะที่เป็นเป็นเศรษฐกิจน้ำใจ แล้วทีนี้พอคิดแล้วเนี่ยจะทำยังไงมันถึงจะสามารถทำให้พี่น้องเนี่ยแต่ละคนเนี่ยมีของกินของใช้ในราคาที่ถูกด้วยนะแล้วก็คนขายก็อยู่ได้ คนซื้อก็อยู่ได้ด้วยเนี่ยตรงนี้เศรษฐกิจตัวนี้มันมันก็จะต้องมานั่งคิดไงว่าทำยังไงให้ให้มันอยู่ได้นะคะแต่นะ เศรษฐกิจปัจจุบันที่เราทำกันอยู่ก็คือว่า เอาเงินนะเป็นตัวตั้ง แล้วก็วิ่งกันหาเงินมาหาเงินมาแล้วก็แจกจ่ายกันไปแบบนี้ค่ะแล้วก็แล้วก็สักพักหนึ่งมันด้วยความที่มันไม่ยั่งยืนแบบนี้มันก็เงินที่ใช้ไปมันก็จะหมดไปหมดไปหมดไปสุดท้ายก็ทุกคนก็กลับมาเดือดร้อนเหมือนเดิมแสดงว่ามันไม่ยั่งยืนถูกต้องไหมคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เศรษฐกิจน้ำใจเนี่ยมันจะต้องยั่งยืนด้วยหมายถึงว่าพี่น้องประชาชนเนี่ยทั้งคนให้และคนรับเนี่ยจะต้องเป็นเป็นเอ่อไปด้วยกันทั้งคู่ได้นะหมายถึงว่าไม่มีใครเดือดร้อนเพราะการค้าขายนี่เลยตรงนี้มันไม่เคยเกิดขึ้นในประเทศไทยมาก่อนแต่ว่ามันเกิดขึ้นมาแล้วที่อโศกค่ะอโศกนี่เป็นต้นแบบของการค้าขายแบบนี้เลยเขาเรียกว่าค้าขายแบบบุญนิยมนะคะบุญนิยมก็คือบุญก็คือการชำระชำระความโลภความความโลภในใจเราที่ต้องการมากๆเนี่ยค่ะเอามาให้กับคนที่เขาไม่มี เนี่ยจ้ะหน้าที่ของของน้ำใจเลยนะคะ
ค่ะ
ทั้งแม่ค้าเองเนี่ยก็จะขายได้มากขึ้นด้วยนะ
ค่ะ
เพราะว่าปกติเนี่ยเขาเคยบอกว่าสินค้าที่ซื้อมาเนี่ยอย่างที่อโศกเนี่ยนะเขาซื้อมานี่เขาเอ่อเราเริ่มไปซื้อต่อมาจากอีกเจ้าหนึ่งอ่ะเขาก็งงว่าทำไมเราไปซื้อได้มาขายบ่อยจังในขณะที่อีกคนหนึ่งเขาก็มาถามเคล็ดลับว่าทำไมพวกเราขายได้ได้เร็วจังอะไรเงี้ยสินค้านะคะเพราะว่าพวกเราขายถูกไงพอขายถูกปุ๊บเนี่ยประชาชนก็มีเงินอยู่สมมติว่าร้อยบาทเนี่ยก็ซื้อได้ตั้งหลายชิ้นอย่างเงี้ยเขาก็มีมีของก็ออกไปตั้งสี่ชิ้นห้าชิ้นอย่างเงี้ยในขณะที่อีกคนหนึ่งขายแพงเนี่ยมันก็จะขายได้แบบประมาณชิ้นสองชิ้นอย่างเงี้ยค่ะตรงนี้มันเปรียบเทียบภาพให้เห็นเลยว่าการเดือดร้อนเนี่ยมันจะถูกบรรเทาไปโดยระบบการค้าแบบนี้แหละค่ะทีนี้พอมันถูกไปอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยคนก็มาซื้อมาซื้อเพราะว่ามันไว้ใจไงพอพอมีการให้ก่อนจากจากพวกเราก่อนเนี่ยคนที่ได้รับเนี่ยเขาจะรู้สึกไว้ใจแล้วก็เขารู้สึกว่ากลุ่มนี้ไม่เอาเปรียบเขาตรงนี้แหละค่ะมันมันก็เลยทำให้สินค้าที่เราเอามาขายเนี่ยมันจะถูกถูกเอ่อมีเขาเรียกว่ามีสโลแกนนะของดีราคาถูกซื่อสัตย์มีน้ำใจอย่างเช่นง่ายๆเลยน้ำของบ้านราชเนี่ยน้ำบ้านราชเนี่ยคือสามารถจะเอาไปวัดค่าของเอ่อออกซิเจนเนี่ยเยอะที่สุดในบรรดาน้ำทุกยี่ห้อนะคะแล้วราคาเท่าไหร่รู้ไหมคะเรามีน้ำด่างอยู่ในนั้นด้วยนะน้ำด่างนี่ช่วยทำให้ช่วยย่อยอาหารได้ด้วยเนี่ยปรากฏว่าเราขายในงานตลาดอริยะนี่ขวดเท่าไหร่พี่น้องรู้ไหมทราบไหมคะสองบาทโอ้โหมันเป็นอะไรที่คือเราคือเราตอนสัมภาษณ์แม่ค้าคนขายเนี่ยเราเป็นนักข่าวเนี่ยเลยรู้สึกว่าน้ำตาจะไหลเลยนะความรู้สึกว่าโอ้ของดีราคาถูกซื่อสัตย์มีน้ำใจเนี่ยคือมันอาการตอนนั้นพี่กล้วยอยากเข้าไปกอดคนขายอ่ะรู้สึกมันอยากมันอยากกอดจริงๆอ่ะ
รู้สึก อยากขอบคุณแทนพี่น้องประชาชนใช่ไหม
ใช่ค่ะมันรู้สึกว่ามันทำได้ยังไงน้ำใจคุณมันเหลือกินเหลือใช้จริงๆอ่ะเออแล้วก็อีกทีหนึ่งนะพี่กล้วยไปที่สันติอโศกค่ะมันจะมีสขจรู้จักไหมสขจก็คือสินค้ามือสองที่มีการขายแล้วอ่ะพอถึงวันพุธเนี่ยเขาคือเขาขายในราคาที่ห้าบาทสิบบาทแล้วไม่พอนะเอม
ค่ะ
พอถึงวันพุธนี่เขาลดยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
พี่กล้วยบอกว่าโอ้โหทำไมมันมันไม่รู้จะพูดยังไงภาษาพูดมันออกมาไม่ได้เลยว่ามันมีรู้สึกซาบซึ้งใจอ่ะที่มันที่มันเห็นว่าคือเขาเขาทำได้ยังไงคนมันหัวใจคุณทำด้วยอะไรจริงๆอ่ะคือมันมันทำด้วยความปรารถนาดีต่อเพื่อนมนุษย์เนี่ยมันหาได้ยากมากเลยแล้วมันเป็นที่พึ่งแท้ของทุกคนนะพี่กล้วยคิดว่าถ้าเศรษฐกิจแบบนี้เข้ามาในบ้านเราได้เนี่ยพี่น้องประชาชนในทุกคนจะลืมตาอ้าปากได้หมดเลยอ่ะ
ค่ะ
คือมันไม่ต้องใครมีแบบว่าจะรู้สึกว่าตัวเองถูกเอาเปรียบเลยแต่จะรู้สึกว่าทำไมคุณเอื้อเฟื้อจังทำไมคุณมีน้ำใจจังนะหรืออย่างง่ายๆเลยเมื่อวานเนี่ยพี่กล้วยไป นั่งแท็กซี่ไปนะคะ แล้วก็ค่าแท็กซี่เนี่ยมันเจ็ดสิบห้าบาท มันขึ้นมาแล้วเจ็ดสิบห้าบาทนะ เราก็บอกคน เอ่อ คนขับว่าลุง ลุงทอนมายี่สิบบาทพออีกห้าบาทให้ลุงไปอะไรอย่างเงี้ย ปรากฏว่าระหว่างที่ลงจะเลี้ยวเนี่ยมันติดติดอยู่แล้วมันขึ้นไปอีกหกบาท มันกลายเป็นแปดสิบเอ็ดบาท แต่นี่บอกว่าลุงเดี๋ยวหนูเอาบาทนึงให้ ลุงบอกว่าไงรู้ไหม เพราะเรารู้จักให้ก่อนไง ลุงบอกไม่ต้องไม่ต้อง พูดอย่างเงี้ยหลายทีเราบอกไม่ได้บาท แล้วบาทหนึ่งนะถามว่าถ้าคนไม่มีน้ำใจจะให้ได้ไหมคะ ให้ไม่ได้นะ ตรงนี้มันน้ำใจที่มันเล็กๆน้อยๆเนี่ยต้องมันต้องฝึกนะ เพราะถ้าเราไม่เป็นผู้ให้ก่อนเนี่ย คนที่จะทำตามเราก็ทำไม่เป็นไง แต่พอเราให้ก่อนเนี่ยมันก็จะทำเป็น
ใช่
หรือไม่ง่ายๆเลยพืชนี่ก็ยังไม่ต้องไปดูคนนะ ตรงพืชนี่ก็ได้เอา เราปลูกผักแล้วเราไม่รดน้ำให้เขาไม่ใส่ปุ๋ยให้เขาเนี่ยถามว่าเขาจะให้ผลผลิตเราไหม
ไม่ให้
มันก็ไม่ให้นะ เพราะเราไม่ให้ก่อนไง แต่ถ้าเราให้ก่อนเราใส่ปุ๋ยเรารดน้ำเนี่ยเดี๋ยวเขาจะให้ลูกให้ผลกับให้ใบเรามา อันนี้แหละนี่คือความหมายถึงความเป็นน้ำใจที่ทุกคนมีมันหลั่งไหลออกมาจากใจของเราที่มันเหลือเฟือ มันอธิบายยังไม่ได้มากดีนะ แต่รู้สึกว่ามันมากกว่านั้นน่ะ ความความที่มันเห็นอยู่ข้างในอ่ะ
ค่ะ
ค่ะ
มันเป็นความซาบซึ้งที่อยู่ด้านในแล้วก็ยังกระเทาะออกมาเป็นคำพูดที่ยังไม่เก่งแต่พี่น้องสัมผัสได้นะคะอย่างที่เมื่อสักครู่ที่บอกนะคะว่าพี่น้องเองมาที่นี่ก็เป็นผู้ที่เสียสละคนที่มีน้ำใจเนี่ยจะต้องหนึ่งจะต้องเป็นผู้เสียสละเนาะในขณะเดียวกันเนี่ยก็คือจะต้องลดละในสิ่งที่แหมคิดดูสิว่าเราอยู่บ้านสบายๆนะคะแดดก็ไม่ร้อนนอนจะนอนยังไงก็ได้แต่เรายังออกมาเสียสละเรามีน้ำใจที่จะออกมาช่วยเหลือเกื้อกูลพี่น้องในสังคมซึ่งเราไม่รู้หรอกจริงๆแล้วเราจะอยู่ของเรารอดคนเดียวก็ได้เนาะเราอยู่สบายๆแล้วแต่ทำไมเราต้องออกมาเพราะว่าเราเห็นว่าสิ่งนี้มีคุณค่าแล้วก็เป็นสิ่งที่ดีกับลูกหลานของเราเราถึงได้ออกมาซึ่งเมื่อสักครู่นี้ที่พี่กล้วยพูดถึงเรื่องแท็กซี่นะคะเอ็มก็มีเรื่องเล่านิดนึงเหมือนกันนะคะเพราะว่าอย่างว่าเมื่อวันก่อนเนี่ยเราก็จากชมัยมรุเชษเราก็ไปทำธุระที่มาบุญครองเนาะเราจะเอาโทรศัพท์ไปไปซ่อมเนี่ยค่ะก็เรียกแท็กซี่เหมือนกันก็ได้คุยกับพี่แท็กซี่ที่อยู่ในรถแล้วเขาก็เห็นเวทีเราใช่ไหมฮะแล้วเขาก็เลยพูดว่าเมื่อก่อนเนี่ยเขาอ่ะเป็นเป็นฝั่งนั้นเลยนะอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เล่าเล่าเล่าแล้วแล้วเขาก็ถามถึงพวกเราเราก็เล่าตามความเป็นจริงของพวกเรานี่แหละก็คือให้ปัญญาไปคุยไปคุยมาเชื่อไหมคะ ไม่ได้พูดอะไรเลยพอลงรถเขาลดค่าแท็กซี่ให้เราครึ่งหนึ่ง ครึ่งหนึ่งนะคะจากเก้าสิบบาทเนี่ยเขาคิดเราเอ่อครึ่งหนึ่งอะค่ะแล้วก็
สี่สิบห้า
อ่า นะคะแล้วก็เลยเรารู้สึกว่านี่แหละค่ะโดยที่เราไม่จำเป็นต้องพูดอะไรเลยแต่เขาเห็นสิ่งที่เราทำไงพอเขาเราได้เล่าอะไรว่าเราทำอะไรบ้างแล้วเขาก็ถามถึงคนนู้นคนนี้เขารู้สึกว่าเขาเห็นความจริงเพราะว่าก่อนหน้านี้เขาเขาเริ่มสำนึกแล้วแหละเพราะว่าก่อนหน้านี้เขาบอกว่าเขาอ่ะก็อยู่ในกลุ่มที่ เอ่อคนที่หลงผิดน่ะใช้คำว่าอย่างนี้แล้วกันนะคะว่าหลงผิดพอเขาได้รู้ความจริงแล้วเขาได้มาเห็นว่าพวกเราทำอะไรพอเราได้พูดคุยกันเนี่ยเราไม่ต้องเอ่ยปากอะไรเลยเขาก็แสดงความมีน้ำใจคือการลดค่ารถให้เราเรารู้สึกซาบซึ้งเห็นไหมคะว่าการทำคุณงามความดีนั่นแหละเหมือนต้นกะลาปะพฤกษ์ที่เราหยอดกระปุกไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเราไม่รู้หรอกว่าผลผลิตของอันนั้นเนี่ยจะออกมาในรูปแบบไหนเหมือนพี่น้องมานี่เห็นไหมคะก็จะมีพี่น้องเอ่อที่เขาก็มาแจกอาหารแจกน้ำหรือบางคนเนี่ยเขาก็ออกมาทำหน้าที่ของแต่ละส่วนนะคะก็จะมีทั้งทุกอย่างที่ออกมาในองค์ประกอบแบบนี้ร่วมกันนะคะนี่ก็คือการแสดงความมีน้ำใจซึ่งเศรษฐกิจเหล่านี้นี่แหละค่ะจะเป็นเศรษฐกิจที่ยั่งยืนนะคะเพราะว่าทุกคนลดความเห็นแก่ตัวของตัวเองลงแล้วทำเพื่อผู้อื่นมากขึ้นแต่นี้เราไปฟังอีกท่านหนึ่งนะคะก็เป็นดรจิ๋วนะคะว่าท่านมีความคิดเห็นกับแนวเรื่องของน้ำใจอย่างไรบ้างเชิญค่ะ
ค่ะ ก็เมื่อกี้ที่เอมบอกมา เราเป็นคนคนนั้นมาก่อน เป็นคนที่ <chuckles> อยู่ฝั่งนั้นมาก่อน จึงตอนนี้ต้องมาคอยตอบคำถาม เพราะว่าตั้งแต่ไลฟ์สดเมื่อวานอ่ะ ก็ถามว่าถูกจ้างมาเท่าไหร่ยังไง คือเราเป็นคนที่เห็นแก่เงิน ยอมรับจริงๆว่าสมัยก่อนเนี่ย จะไม่ยอมถูกให้ใครเอาเปรียบ เพราะคำว่าเอาเปรียบเนี่ย มันอยู่ในหัวเลยว่าเราจะต้องไม่เอาเปรียบใคร แล้วก็ไม่ให้ใครเอาเปรียบ พอคำนี้มันก็เลยมาได้ยินท่านสมณะบอกว่าถ้าเรายอมถูกเอาเปรียบให้ได้อะ มันก็จะทำให้เราทำเพื่อคนอื่นๆได้มากๆ ตรงนี้เราก็เลยจะบอกว่าพวกเราไม่ได้ถูกจ้างมานะคะ แล้วก็ไม่ต้องมาถามนะคะว่ากาสิโนมันเกี่ยวกับอะไรกับรัฐบาลชุดนี้ แล้วก็ไม่ใช่ไม่ต้องมาถามนะคะว่าเรามาพูดอันเนี้ยก็เพราะว่าจริงๆต้องการล้มล้างรัฐบาล แต่จริงๆเราจะไขความจริงว่าจริงๆน้ำใจนี่แหละที่จะช่วย แล้วเมื่อวานที่ฟังอาจารย์ก็ยิ่งซาบซึ้งว่าที่เรามาช่วยบอกออกไปอ่ะก็เพื่อว่าไม่ให้คุณทำบาปไปมากกว่านี้
อันนี้ก็คือการแสดงความมีน้ำใจอย่างหนึ่ง
ใช่เรามีน้ำใจนะคะ ที่จะไม่ให้คุณทำบาปมากไปกว่านี้ ไม่งั้นคุณจะไปตกนรกกี่ขุมกี่ขุมล่ะ ก็เลย เอ่อ ตอนนี้ก็เลยรู้สึกว่าต้องมาชดใช้วิบาก ที่ต้องมาคอยตอบคำถามว่าเรามาเพื่อใจด้วยใจจริงๆนะคะ แล้วก็เพื่อที่จะให้ประเทศไทยเนี่ยเป็นสีขาว มีหัวใจสีขาว เพื่อจะซักฟอกให้รัฐบาลชุดนี้เผื่อจะขาวขึ้นมาบ้าง เพื่อที่จะเอาใจของเราเนี่ยขาวๆเนี่ยค่ะ มาฟอกให้คุณไม่รู้ว่าเป็นสีอะไร แต่ว่าเราทำไปทีละน้อยทีละน้อยแม้ แม้จะบอกว่าถูกว่าเป็นชนกลุ่มน้อย ชนกลุ่มน้อยที่มีพลังที่มาก ก็บางทีก็จะแผ่กระจายออกไปได้มากขึ้นกว่าที่จะเป็นชนกลุ่มใหญ่ที่ยังหลงผิดอยู่ แต่จู่ก็เลยไม่ ไม่ท้อนะคะ ว่าเราจะต้องมาทนแดด อย่างวันนี้อาจจะต้องทนฝน <chuckles> มีแดดมีฝน แต่ว่าเราก็ยังผาสุกได้ เพราะว่าจริงๆทุกวันของเรามีการ ทำให้เรามีใจที่ผ่องใสก็เพราะว่าเราทำโอวาทปาติโมกข์ทุกวัน เรามีการละบาปบำเพ็ญกุศลทำจิตใจให้ผ่องใส ฉะนั้นเนี่ยก็เลยไม่รู้สึกท้อใจแล้วก็ไม่รู้สึกว่าเราจะต้องมาเครียดอะไรกับสภาวะเศรษฐกิจที่ตอนนี้ตกสะเก็ดน่าดูเลยเนาะแต่เราก็ยังมีน้ำใจแบ่งปันให้กับทุกๆคนโดยการที่มาไขความจริงออกไปให้มากๆหมดๆแบบนี้ล่ะค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ตอนนี้เรามาฟังฝั่งขวามือของเราบ้างนะคะ ฝั่งขวามือของเราก็คืออดีตพยาบาลนะคะ เชิญค่ะพี่เบ็ดค่ะ มีความคิดเห็นกับแนวคิดเรื่องของเศรษฐกิจกับน้ำใจอย่างไรบ้างคะ
ค่ะ น้ำใจนะคะ ฟังว่าน้ำใจเนี่ยก็เป็นสิ่งที่งดงามแล้วก็มีคุณค่านะคะ เป็นความดีที่เราควรมีให้แก่กันนะคะ เพราะน้ำใจเนี่ยมีค่ากว่าน้ำเงินค่ะ อย่างเศรษฐกิจบุญนิยมอย่างที่กล้วยเอ่ยมาเนี่ยนะคะ เศรษฐกิจบุญนิยมเนี่ยเป็นตลาด มีตลาด วิถีเอ่อตลาดอารยธรรมอารยะนะ ตลาดอารยะ ซึ่งเป็นตลาดที่มีแต่น้ำใจนะคะ มีแต่การให้ค่ะ แล้วก็เป็นตลาดแห่งความงดงามความดีของพี่น้องนะคะ ที่เราจะมาให้กันนะคะ โดยมีของดีราคาถูกซื่อสัตย์มีน้ำใจนะคะ ซึ่งต่าง กับเศรษฐกิจแบบ ทุนนิยมนะคะ ของทุนนิยมเนี่ยก็มี แต่การที่จะเอานะคะ ซึ่งมันสวนทางกันเลยค่ะ เพราะว่าเศรษฐกิจบุญนิยม มีแต่ให้ แล้วก็เศรษฐกิจทุนนิยมเนี่ยก็มีแต่คิดที่จะเอานะคะ เอาเอาแรกเลยนะคะ ก็คือสะสมทุน การสะสมทุนเนี่ยก็คือจะต้องเอากำไร เอากำไรให้มากๆ เพื่อครั้งต่อไปเนี่ยก็จะได้มีทุนมากๆ ในการที่จะ ทำกำไรต่อไปในแต่ละครั้ง แล้วก็มีค่าจ้างแรงงานอีกนะคะ ส่วนบุญนิยมเนี่ยเราทำงานฟรีค่ะ เราไม่มีค่าจ้างแรงงาน เมื่อทำงานฟรีเราก็มีเงินในส่วนนั้นที่จะเหลือให้พี่น้องโดยที่เราไม่ได้คิดค่าจ้างศูนย์บาทค่ะ ส่วนทุนนิยมนี่ต้องมีค่าจ้าง เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะบวกกำไรไปในค่าจ้างนั้นด้วยนะคะ แล้วก็มีการแข่งขันกันนะคะ ในเรื่องของเศรษฐกิจทุนนิยม พอเกิดการแข่งขันกันเนี่ย มันก็เกิดการคิดที่จะความโลภมันก็มากขึ้นนะคะ เพื่อที่จะค้ากำไรค่ะ ส่วนบุญนิยมเนี่ยมีแต่การลดละ เลิกความโลภนะคะเนี่ยค่ะมันก็จะสวนทางกันอย่างนี้นะคะแล้วก็เศรษฐกิจแบบบุญนิยมเนี่ยก็จะยั่งยืนนะคะเพราะว่าเรามีน้ำใจในการเชื่อมร้อยจิตวิญญาณกันเนี่ยค่ะมันก็เกิดการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กันมากันนะคะ ส่วนเศรษฐกิจทุนนิยมเนี่ย ก็จะแย่งแข่งขันกันก็ทำให้เกิดเศรษฐกิจย่ำแย่เหมือนกับในปัจจุบันเนี่ยที่มีแต่การแข่งขันกัน ค่ะ
ค่ะก็อันนี้นะคะก็พี่เป็ดก็ขยายความคำว่าเศรษฐกิจบุญนิยมนะคะว่าก่อนที่จะเป็นลักษณะอย่างนี้ได้เนี่ยคือหนึ่งต้องเราต้องเริ่มต้นที่เราเนาะในการลดละความโลภความอยากได้อยากมีอยากเป็นที่ตัวเราก่อนนะคะก็สิ่งเหล่านี้ถึงจะเกิดขึ้นได้แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ทำที่ตัวเราเอ็มพอพี่น้องหลายๆท่านพูดเนี่ยเอ็มนึกถึงเหตุการณ์หนึ่ง ไม่ทราบว่าใครพอจำได้ไหมเหตุการณ์เรื่องของ Bomb of Love ใครจะพอจะจำเหตุการณ์นี้ได้ไหมคะ
จำได้จำได้
อ่านั่นแหละค่ะก็คือเห็นไหมคะไม่มีใครจัดจ้างไม่มีใครเรียกแต่พอถึงวันหนึ่งเนี่ยเพราะว่าเอ่อตอนช่วงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้านะคะท่านเสด็จสวรรคตใช่ไหมคะแต่ท่านเป็นผู้ให้มาตลอด ในการที่ท่านปกครองนะคะคือเป็นผู้ให้ให้กับพี่น้องปวงชนชาวไทยคือลูกหลานของท่าน แล้วมาวันหนึ่งที่ท่านเสด็จสวรรคตไปเนี่ยมันเกิดปรากฏการณ์เขาเรียกว่า Bomb of Love ก็คือทุกฝ่าย มันเป็นพลังอ่ะเป็นพลังที่บอกทุกคนทุกคนมาพร้อมใจกันให้นะจำนั้นเนี่ยจำได้เลยว่า ทุกคนที่พอถามมาทุกรู้สึกว่าตัวเองเคยทำอะไรแล้วอยากจะให้อะไรให้กับพี่น้องประชาชนเพื่อตอบแทนตอบแทนพระองค์ท่านแล้วทุกคนเนี่ยคือเขาเอ็มเคยไปพูดคุยนะเขาบอกว่าเขารู้สึกว่าคนที่มาในงานเนี่ยเหมือนเป็นแขกของพระราชาเขาจะรู้สึกเขาอยากจะมาทำหน้าที่นี้ให้สมบูรณ์แบบเนี่ยเห็นไหมคะว่ามันเป็นน้ำใจที่แต่ละคนเนี่ยดึงออกมาจากข้างในแล้วทำแบบไม่ไม่เอาอะไรตอบแทนเพราะว่าสิ่งที่พระองค์ท่านเนี่ยทำโดยที่พระองค์ท่านก็ไม่เอาอะไรตอบแทนเหมือนกันมันก็เลยเกิดปรากฏการณ์ที่สะท้อนกลับออกไปให้กับพี่น้องประชาชนได้ทำสิ่งเหล่านี้เช่นเดียวกันเพราะเนี่ยมันคือแรงเหนี่ยวนำ เหนี่ยวนำหนึ่งที่เหมือนกับว่าเช่นเดียวกันที่พวกเราออกมาทำงานการเมืองที่เราพยายามจะพูดในเรื่องที่เป็นสิ่งที่เป็นสัจจะ แล้วก็ให้ข้อมูลกับพี่น้องประชาชนแล้ววันหนึ่งเนี่ยค่ะสิ่งเหล่านี้ก็จะไปถึงประชาชนเช่นเดียวกันแต่ว่าเราก็เร่งรีบไม่ได้